สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนิน โคราช เบอร์โทรศัพท์ 087 232 1139 วันนี้ 5 กรกฎาคม 2565 ครับ เรามีฟรีอบรมรอบต่อไปนะครับโครงการ 3 สานต่อที่พ่อทำ9ต่อที่พ่อเดิน 9 ที่ 3 นะครับ วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงหยุดยาวตั้งแต่ 13 14 15 แล้วก็ 16 เสาร์ 17 อาทิตย์นะครับ ช่วงหยุดยาวช่วงนี้นะครับ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ อยากจะหาความรู้เรื่องเกษตรใส่ตัวนะครับ ก็มาได้ที่ไร่อรหันต์นะครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ กับการฟรีอบรม มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปี โดยเฉพาะหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปีนี่คนสนใจเยอะมากครับ คนเข้ามาดูเยอะมากเข้ามาดูทุกวันนะครับ ต้องวางแผนวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรให้หนึ่งไร่ พื้นที่แค่ 1,600 ตารางเมตรเนี่ยครับให้มีอยู่มีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มันต้องรู้อะไรมั่ง ต้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้ครับ มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปี ที่นี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องถามนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฟรีก็คือฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายทำไมไม่มีค่าใช้จ่าย ผมบอกว่าผม เดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำพ่อไม่เคยเก็บตังค์ใครนะครับ ในการให้ความรู้เรื่องเกษตรนะครับ เราบอกว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อ เพราะนั้นเราเลยไม่มีการเก็บเงินที่ไร่อรหันต์นะครับ ที่เราจัดฟรีอบรมเสาร์เว้นเสาร์นะครับเสาร์เว้นเสาร์ส่วนหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบตกศนอบจนะครับ ห้างร้านบริษัทต่างๆ กลุ่มคนต่างๆนะครับ ชุมชนต่างๆ อยากจะเข้ามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ อยากเข้ามาดูงานนะครับ อยากจะเข้ามา เรียนรู้นะครับ หรือจะให้ผมไปบรรยายจากหน่วยงานท่าน อันนั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ติดต่อกันหลังไมค์นะครับ ส่วนเราจัดอบรมเองที่สวนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเสาร์เว้นเสาร์รอบต่อไปเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ หยุดยาวไม่รู้จะไปไหน มาไร่อรหันต์ครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ เราอยู่ไหนเราอยู่แถวๆเขาใหญ่เราอยู่ใกล้ๆหลวงปู่โตเราอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อคูณเราอยู่ใกล้ๆย่าโม อยู่ใกล้ๆละแวกนี้แหละครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ เรามีฟรีอบรมเสาร์เว้นเสาร์นะครับ ที่นี่แชร์แบ่งปันประสบการณ์กับเรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียง การเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำในยุคที่ข้าวยากหมากแพง ในยุคที่มีการรบราฆ่าฟันกัน ในยุคที่บ้านเมืองระส่ำระสายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ โดยเฉพาะข้าวยากหมากแพงตอนนี้โอ้โหแพงมากนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันแพงขึ้นแพงขึ้นในขณะที่ค่าแรงเหมือนเดิมเท่าเดิมอยู่นะครับ เราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขตลอดกับ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราจะได้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ การพอเพียงคือคำตอบของประเทศไทย เศรษฐกิจพอเพียงคือคำตอบและความหวังของประเทศไทย เพราะฉะนั้น หน้าบ้านหลังบ้าน ริมรั้วบ้านต่างๆ ทุกคนมีที่ทั้งนั้นแหละนะครับ จะแนวราบแนวดิ่งก็ตามแต่นะครับ เราสามารถปลูกพืชผักกินเองได้นะครับ ปลูกพริกกินเองได้ พริกแพงมากทุกวันนี้แทบจะได้นับเม็ดขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เรามีแชร์แบ่งปันประสบการณ์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราช 087 232 1139 เสาร์เว้นเสาร์นะครับ ฟรีอบรมที่นี่นะครับ ก็สามารถตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลย แล้วเจอกันนะครับ ก็ฝากมิตรรักแฟนเพลง อยากจะดูเรื่องราวต่างๆ ของไร่อรหันต์ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ พิมพ์คำว่าไร่อรหันต์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ทั้งนักข่าวทั้งสื่อมวลชนทั้งที่ช่อง YouTube ไร่อรหันต์สไตล์อัปเดตไว้ก็จะมีเยอะมากนะครับ สามารถเข้าไปดูก่อนได้ในนั้นนะครับ ค่อยมาเจอกันนะครับ สนใจเข้าร่วมอบรมโทรมาหาผมก่อน 087 232 1139 ฝากมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับกับผู้คนนะครับ ในโลกในประเทศไทยนี้นะครับ เรื่องราวของศาสตร์พระราชา เรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วเจอกันครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราช 087 232 1139 16 กรกฎาคม 2565 ช่วงหยุดยาว มาอบรมเกษตรกันครับ ฟรี